สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามารู้กันว่าบ้านหรูๆเนี่ยนะฮะ เขาจะไปกันยังไงต่อในปี 2566 นี้ ข้อมูลนี้ผมเอามาจากหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจนะครับเขาพาดหัวข้อข่าวไปว่า บ้านพรีเมียมทำเลทองไปต่อ supply ทะลัก รับ demand ครอบครัวเศรษฐีใหม่ นะเราก็อยากไปเป็นครอบครัวเศรษฐีใหม่เขาบ้างเหมือนกันนะ ตลาดบ้านหรูนะครับยังเป็นตลาดที่น่าสนใจนะฮะเขาบอกว่าเนื่องจากพบว่านะครับกลุ่มคนมีรายได้สูงยังมองหาบ้านเดี่ยวมากที่สุดราคาเนี่ยดูที่10ล้านบาทขึ้นไปนะไม่งั้นถ้ามันไม่เกิน10ล้านไม่น่าจะเรียกว่าบ้านหรูนะ10ล้านบาทขึ้นไปนะที่คนสนใจนะครับสัดส่วนประมาณ 36% มากที่สุดนะครับ สะท้อนถึงอะไรฮะสะท้อนถึงความต้องการของกลุ่มกำลังซื้อสูง และมีเงินเก็บเพียงพอโดยไม่จำเป็นต้องอาศัยมาตรการช่วยเหลือจากภาครัฐ ไม่สนใจ LTV ยังไงค่าโอนลดไหมไม่สนใจเพราะว่ากูมีเงินเก็บอยู่แล้วพวกนี้คือเขาจะเตรียมตัวมาแล้วนะครับบอกว่าทำไมนะฮะตลาดบ้านเดี่ยวหรูเนี่ยถึงเติบโตในสภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันนะหลายคนก็อยากรู้นะครับเพราะว่าเมื่อดูจากภาพรวมเนี่ยนะฮะก็บอกว่า ในปี65เนี่ยแต่ปี65มันดีกว่าปี64นะ นะปี65มันดีกว่าปี64แต่ปี66เนี่ยเขาก็บอกว่ามันก็น่าจะปีดีกว่าปี65นะครับแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยเขาบอกว่ามันก็มีปัญหาหลายๆอย่างในปี65นะคือการเข้าถึงสินเชื่อยากคือกู้กันไม่ค่อยผ่านนะครับบางส่วนก็ชะลอการตัดสินใจซื้อเพราะไม่มั่นใจในภาวะเศรษฐกิจกลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่ อย่างชาวต่างชาติก็คือไม่เข้านะในปี65คือเข้าแต่ไม่เยอะนะนี่คือภาพรวมของปี65แต่ผมมองว่าภาพรวมของปี65มันดีกว่าปี64เยอะเลยแต่ปีนี้ปี66เนี่ยดีกว่าปี65แน่นอนนะครับเขาบอกว่าตอนนี้พบปรากฏการณ์บ้านหรูระดับพรีเมียมแทบทุกโครงการ ที่เปิดสวนกระแสนะ เพราะได้รับการตอบรับที่สูง นะเขาบอกว่าบางโครงการเนี่ยนะครับจุดพลุขายจบเร็วภายใน 1-3 เดือนเท่านั้น กลายเป็นจุดเปลี่ยนของตลาดที่น่าจับตามองและน่าพิจารณาว่าปรากฏการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นได้อย่างไรนะอย่างของแสนสิรินะฮะที่โครงการที่เป็นที่ กรุงเทพกรีฑานะ ผมไม่แน่ใจว่าแค่ไม่ถึงเดือนนะปิดโครงการนะแล้วก็ราคาที่ขายนี่ไม่ธรรมดานะฮะไม่ใช่ราคาถูกๆนะทีนี้เขาบอกว่าบ้านหรูโตกระโดดปีละ 30-40% นะจุดเปลี่ยนของคนกลุ่มคนที่เคยสนใจอยู่อาศัยในโครงการคอนโดมิเนียมเนี่ยนะมันโตขึ้น 30% 30-40% เพราะว่าคนที่อยู่ในคอนโดเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะเปลี่ยนละนะเขาอยากไปอยู่บ้านแนวราบมากกว่านะเพราะอะไรเพราะหวังตอบสนองกับวิถีชีวิตแบบ New Normal นะฮะหลายคนก็ปรับการทำงานนะมาสู่อาชีพอิสระนะการทำธุรกิจส่วนตัวมีรายได้มากขึ้นรวยขึ้นกลายเป็นปัจจัยสำคัญในการเลือกที่อยู่อาศัยใหม่ ผมเบรกตรงนี้ไว้นิดนึงแล้วกัน หลายคนที่ออกจากงานประจำมาทำอาชีพอิสระทำธุรกิจส่วนตัว ทำให้รวยขึ้นไม่เสมอไปนะ <laughs> บางคนออกมาแล้ว แย่ลงก็มีแล้วก็กลับไปทำงานประจำอยู่ก็มีนะแต่เป็นว่าหลายคนที่ รวยเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือออกมาทำธุรกิจส่วนตัวเองนะเขาเลยบอกว่า เขาเนี่ยไม่อยากอยู่คอนโดแล้วไปอยู่บ้านแนวราบดีกว่า ถึงแม้มันจะไกลแต่ว่าบ้านมันเป็นพื้นที่ใช้สอยเยอะนะมันก็มันมีบริเวณอ่ะดูแล้วมันมีความสุขนะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อสูงเนี่ยแบบนี้เขาก็เลยไปเน้นที่บ้านแนวราบที่อยู่ชานเมืองนะ3ทำเลหลักที่เป็นบ้านแนวราบบ้านหรูเนี่ยนะครับมี3ทำเลนะครับจริงๆมันก็ไม่ได้ชานเมืองเท่าไหร่นะเพราะบ้านผมอยู่แถวๆนั้นแหละทำเลแรกนะครับคือพระราม9กรุงเทพกรีฑานะคือกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่นั่นแหละแล้วก็ราชพฤกษ์นะครับแล้วก็บางนา ก่อนที่3ทำเลเนี้ยมันจะฮิตเนี่ยมันก็ ฮิตมาก่อนหน้านี้แล้วหรือเปล่า <laughs> ผมว่านะแต่ว่าเอาเป็นว่า3ทำเลหลักตอนนี้นะครับบ้านหรูเนี่ยจะอยู่ที่3ทำเลนี้นะกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่ราชพฤกษ์แล้วก็บางนานะครับแล้วก็เดี๋ยวมันจะขยายลามออกไปรอบบริเวณนี้แหละนะครับสำหรับราคาบ้าน luxury นะครับนะ บ้าน luxury นะเขาใช้คำว่าบ้าน luxury นะมีระดับราคาตั้งแต่ 30-50 ล้าน แล้วก็ถ้าเป็นบ้านพรีเมียมนะพรีเมียมนะคือเหนือกว่า luxury นี่เรียกว่าราคาประมาณ 50-80 ล้าน แล้วที่แบบว่าหรูสุดๆเลยหรูหราสุดๆนี่เรียกว่า super luxury นะฮะอันนี้ 80 ล้านขึ้นไปนะทั้งหมดเป็นตลาดเฉพาะที่มักถูกตอบสนองโดยผู้มีกำลังซื้อสูง และแม้ไม่ได้มีส่วนในการตลาดมากนักแต่เป็นตลาดที่มีมูลค่าสูงที่สุดและมีอัตราการเติบโตอย่างต่อเนื่องเฉลี่ยนะครับบ้านหรูบ้าน luxury บ้านพรีเมียมเนี่ยโตกันราวๆปีละ 30-40% นะครับโดยกลุ่มลูกค้าครอบครัวสมัยใหม่กลายเป็นตลาดที่ผู้พัฒนา developer เนี่ยนะฮะมองเห็นโอกาสแล้วก็จะมาเจาะกลุ่มนี้แหละกลุ่มนี้คือกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่มีธุรกิจและรวยเร็ว และรวยตั้งแต่อายุยังน้อยด้วยนะฮะครบเซตนะฮะ บอกว่าทำไมบ้านหรูถึงโตสวนกระแสก็เพราะคนที่สามารถซื้อบ้านระดับนี้ได้ไม่ได้มองแค่ราคาแต่เขาเลือกซื้อความสบายใจซื้อเวลาซื้อในสิ่งที่อยากได้ ยินดีที่จะจ่ายเพราะไม่อยากยุ่งยากในการสร้างบ้านเอง ยิ่งช่วงนี้นะครับผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็มีการพัฒนา product ดีๆใหม่ๆออกมาเป็นจำนวนมากนะครับกลุ่มที่คิดจะสร้างบ้านเองเนี่ยก็เปลี่ยนใจละไม่สร้างละนะหันมาซื้อโครงการบ้านหรูเลยดีกว่าเพราะว่ามันได้ community ไง คือไม่ใช่คุณสร้างบ้านเองคุณก็ไปอยู่รอบข้างเป็นซ้ายขวาเป็นอะไรก็ไม่รู้บ้านคุณแม่งหรูอยู่บ้านหลังเดียวเลย <laughs> ข้างบ้านที่แม่งไม่หรูมันก็ไม่น่าอยู่นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ consult ทางอสังหาเขาบ้างนะ CBRE เขาบอกว่า หลังจากนี้นะครับตลาดดังกล่าวจะมีการแข่งขันที่รุนแรงขึ้น นะจากก่อนหน้านี้ supply เข้ามาใหม่ในแต่ละปีไม่มากนักแต่ตอนนี้ลูกค้าที่กล้าซื้อบ้านระดับนี้มีไม่มาก ไม่ใช่สิก่อนหน้านี้ลูกค้าซื้อบ้านระดับราคานี้มีจำนวนไม่มากแต่ตอนนี้มันมีเยอะมากคือคนมันรวยขึ้นน่ะ มันยังไงวะเนี่ยหลังโควิดคนมันรวยขึ้นนะ ก็คือพูดง่ายๆคือหลังโควิดเนี่ยคนมันรวยขึ้น <laughs> ผมก็งงนะ แต่ว่าคือ developer เนี่ยเขาก็พยายามจะปล่อยขายออกมานะ ปล่อย product เหล่านี้ออกมารองรับกลุ่มคนรวยเร็วนะ แล้วก็รวยอายุยังน้อยเนี่ยกล้าใช้เงินอะไรประมาณนี้นะ อย่างโครงการของสันติบุรีนะ The Resident ติดถนนประดิษฐ์มนูธรรมเนี่ยขาย ไปมากกว่า 200 ล้าน บ้านอิสระพระราม 9 ก็เริ่มราคาที่ 120 ล้าน ตอนนี้ก็จะปิดโครงการแล้วนะครับเขาบอกว่าสะท้อนชัดเจนถึงการไปต่อของการตลาดนะ แต่โจทย์ปราบเซียนของตลาดบ้านหรูก็คือนอกจากราคาและทำเลแล้วนะครับ เรื่องสภาพแวดล้อมคุณภาพก็เป็นสิ่งที่ลูกค้าให้ความสำคัญ เช่นกันโอ้นี้แน่นอนอยู่แล้ว อยู่บ้านหรู ข้างบ้านซ้ายขวามันก็ต้องหรูตามดิ ไม่งั้นจะไปอยู่ทำไมนะครับ และคุณภาพวัสดุมันก็ต้องดีดิไม่งั้นมึงจะมาขายกูแพงได้ไงวะ <laughs> นะ เรื่องปกตินะ ทีนี้บอกว่า มาดูกันบ้างนะแต่ละบริษัทเขาเริ่มยังไงบ้างก็มี 2 บริษัทนะที่เป็นตัวอย่างให้ดูนะฮะ ก็มี LPN นะ เปิด แบรนด์ใหม่นะ ชื่อบ้าน พรีเมียมนะ บ้าน 365 นะ บ้าน 365 นะ ชื่อโครงการเขานะ BAAN 365 นะ บ้าน 365 นะโครงการนี้อยู่ที่พระราม 3 ปิดการขายและโอนได้ 100% ไปแล้วนะ มูลค่าประมาณ 3,200 ล้านนะ อันนี้ก็เป็นของ LPN เขานะครับ บอกว่าตลาดบ้านพรีเมียมเนี่ยยังมีทิศทางที่เติบโตเป็นบวก เพราะเป็นกลุ่มที่เน้นอยู่อาศัยจริง มีความต้องการเติบโตเรื่อยๆ โดยระดับราคาบ้านที่ต้องการสูงที่สุดคือ 10-20 ล้าน เพราะกลุ่มคนซื้อจะเป็นกลุ่มที่ต้องการขยายครอบครัว เช่น เจ้าของธุรกิจส่วนตัว หรือกลุ่มคนรุ่นใหม่ ที่ประสบความสำเร็จ รวมถึงกลุ่มคนไทยที่อยู่ต่างประเทศ ซื้อเก็บเอาไว้พักผ่อน <laughs> ยามมาอยู่เมืองไทยนะประมาณนั้น แล้วก็อีกบริษัทหนึ่งก็เป็นของ Altitude นะ Altitude นี่ก็เป็นบริษัท น้องใหม่นะฮะ อันนี้เขาบอกว่าเขาจะไป สร้างบ้านหรูริมแม่น้ำเจ้าพระยาขายนะ เขาบอกว่าเนื่องจากราคาที่ดินริมแม่น้ำเจ้าพระยาในเขตกรุงเทพชั้นในปรับตัวสูงขึ้นถึง 400% 4 เท่านะในรอบ 10 ปีนะก็เลยมองหาทำเล แต่ว่าของเขาไปได้ทำเลแถวนู่นนะฮะ ดูหน่อยสิ แถวราชบูรณะนะครับเขาก็พัฒนาโครงการทั้งหมด 11 หลังนะ11 หลังติดแม่น้ำเจ้าพระยาว่ากันไป แต่ให้ผมไปอยู่ผมไม่อยู่นะริมแม่น้ำคือ 1 ปัญหาตลิ่งพังกัดเซาะนะ2น้ำท่วมนะน้ำล้นน้ำเอ่อไม่เอาดีกว่านะอยู่ให้มันไกลๆแม่น้ำอยากไปเทควิวแม่น้ำก็ไปกินข้าวริมแม่น้ำเจ้าพระยาเอาแล้วกันอ่ะนี่คือความคิดเห็นส่วนตัวนะโดยสรุปจบแล้วนะครับ ก็เป็นตลาดบ้านหรูเนี่ยเป็นตลาดที่มาแรงไม่ตกเลยนะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่ developer หลายๆแบรนด์นะฮะก็พยายามไปมุ่งเน้นตรงนั้น เพราะว่าคนซื้อบ้านหรูส่วนใหญ่ไม่มีปัญหา เรื่องการกู้เงินไม่มีหรอก ไม่ใช่แบบว่า คนจะซื้อบ้านระดับราคา 20 ล้าน โอ้โหพี่ผ่อนมอเตอร์ไซค์ไม่ตรงนี่ <laughs> หรือว่าโอ้โหพี่บัตรเครดิตเต็มเอียดเลยอ่ะโอ้พี่ใช้บัตรเต็มวงเงินหมดแล้วอะไรเงี้ยพวกระดับราคาที่เขาไม่มีนะเขาไม่มีปัญหาเรื่องด้านนี้แล้วเพราะนั้นมันซื้อง่ายขายคล่องกู้อะไรก็ผ่านนะประมาณนั้นแล้วกันแล้วก็มีเงินเติมด้วยนะกู้ไม่เต็มก็มีเงินเติมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านพรีเมียมทำเลทองไปต่อได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารให้เพื่อนๆฟังสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ